การแชร์ประสบการณ์นะครับของตัวเองเกี่ยวกับการหมักโกโก้นะครับ ก็ตั้งแต่คราวที่แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลยตั้ง กี่เดือนละ 3-4 เดือนแล้วเนาะ <laughs> ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น แบต ที่2นะครับ ของเดือน ตั้งแต่เดือนตุลามาแล้วนะครับ แบตที่2ตั้งแต่เดือนตุลามาแล้วครับ ก็จะตั้งชื่อว่าเป็น small batch นะครับ ก็ทำทีละเล็กๆนี่แหละครับ ผลสดทีละ20โลบ้าง 30โลบ้างเนี่ยครับ ล่าสุดก็เพิ่งหมักไป80กว่าโล 60กว่าโลนะครับ small bean ก็คือว่า ด้วยที่ผลเราไม่ได้มีน้ำหนัก มากกับต้นอายุน้อยอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะได้ผลที่ประมาณ3ลูก 3ลูกโล 2ลูกโลบ้างนะครับ 4ลูกโลบางทีก็ยังมีเลยครับ เรา ต้องการเรียนรู้ มากกว่านะครับ ก็ทำให้มันเป็นประสบการณ์ ให้มันได้เรียนรู้ว่า อ๋อ มันควรจะปรับยังไงนะตรงนี้ การหมักมันเป็นยังไงนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้ประสบการณ์ไปเอง ในแต่ละครั้งมันก็การหมักมันก็จะต่างกันไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนที่ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการหมักนะครับ จะเรียกว่าพื้นฐานก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำถูกหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ ก็ อย่างรูปแรกนะครับ เป็นการ เก็บโดยที่ว่าทิ้งไว้ อย่างน้อย1วัน อยากลองดูนะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเราบ่มไว้แล้วเนี่ย น้ำตาลมันจะขึ้นจริงไหม แต่นี้ผมก็ไม่ได้วัดนะ วัดด้วยความรู้สึกเฉยๆนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันก็หวานขึ้นนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าจะได้น้ำโกโก้น้อยลงเนาะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าความชื้นมันก็ออกไปหรือเปล่านะครับ รูปที่2นี่เป็นการ แกะเมล็ดโกโก้นั่นแหละครับ เพื่อที่จะเอาไปหมักกันเนาะ นั่นก็เป็นพ่อกับแม่นะครับ ที่ช่วยกันแกะเนาะ แบชนี้ก็ทำไป 80 กว่าโลนะครับ ในสวน เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่เก็บได้ 80 กว่าโลเนาะ อยากให้เห็นว่าจริงๆแล้ว โกโก้เราไม่จำเป็นต้องไปใช้มีดปอกผลเลยนะครับ อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไร ฟืนนะครับ ไม้ลำไยเนาะที่เราตัดทิ้งไว้ครับ แล้วก็เอามาทุบเลยนะครับ ถ้าลูกโกโก้ถ้ามันสุกแล้วทุบแล้ว ทุบครั้งเดียวมันก็แตกแล้วนะครับ อันนี้ก็พ่อก็จะเป็นคนงานทุบเนาะ แม่ก็แกะ เมล็ดนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้น้ำคาเคาจูเยอะๆเนาะ ก็เป็น กะละมังใบใหญ่ครับ เราควรจะเป็นสแตนเลสเนาะ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ กะละมังใบใหญ่ ใบหนึ่งก่อนเลยอันแรกนะครับ ไม่มีรูพุน ไม่มีรูที่เจาะอะไรนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เอาใส่ เมล็ดโกโก้นะครับ ก็จะเป็นกะละมังที่มีรูอยู่แล้วนะครับ แบบคล้ายๆว่า ล้างผักอะครับ กะละมังล้างผักเนาะ มันก็จะมีรูอยู่แล้ว เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็เมล็ดโกโก้มันผ่านไม่ได้ แต่ว่าน้ำอะครับ มันผ่านได้เนาะ พอเราทำ ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักมันเยอะมันก็จะกดลงนะครับ แล้วก็ตามแรงโน้มถ่วงอยู่แล้วนะครับ น้ำมันก็จะไหลลง เราก็จะได้น้ำคาเคาซุยมา ผมทำไปเนี่ย80 กิโลผลสดผมได้น้ำโกโก้มาเกือบ 1 ลิตรนะครับ ก็นี่เป็นผลที่ ได้แกะไปนะครับ รูปที่4ครับ รูปที่4จะเป็นการ อันนี้ผมใช้ไปเห็นคลิปใน YouTube เหมือนกันนะครับ ของแม่วางนะครับโกโก้อะไรนะ วางใจสปูนนะครับ ของพี่อนุสิทธิ์เนาะเขาก็ ใช้ไอ้ มีดหั่นขนมปังนะครับ มาหั่นเปลือกโกโก้ ผมลองซื้อมาก็โอเคมากเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมีด ที่มันคมๆจะโดนมือเราหรือเปล่านะครับ มีดหั่นขนมปังก็ คล้ายๆเลื่อยครับ ก็ง่ายดีครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามีด จะโดนมือเราเนาะ เพราะมันไม่ได้คมอะครับ แล้วผ่าออกมาก็สวยด้วยนะครับ อันนี้เอาตากในโซล่าโดม เพื่อที่ว่า อยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งจากเปลือกโกโก้เหลือทิ้ง เราไม่ต้อง ทิ้งทั้งหมดนะครับ เราเอามาทำอย่างอื่นได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังทดลองทำ เทียนอยู่นะครับ ก็เอาเป็นให้มันแห้งเสร็จก่อนเนาะ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ เราก็จะได้ที่ใส่เทียนมา แล้วก็เอาเทียนไปวางอีกทีหนึ่ง ก็ลอยกระทงด้วยเปลือกโกโก้นะครับ ไม่ต้องอะไรแล้วแค่เทียนอันเดียว ไม่ต้องไปตัด อะไรนะ ต้นกล้วยด้วย เพราะเปลือกโกโก้ยังไงเราก็แกะแล้วมันก็เหลือทิ้งอยู่แล้วนะครับ หรือจะเอาเป็นภาคเหนือเขาเรียกว่าประทีปนี่เนาะ ก็ใส่เทียนแล้วก็จุดหน้าบ้านนี่ก็ได้นะครับ ครับ อันนี้ เป็นการ แกะคร่าวๆแล้วก็การใช้ประโยชน์จากเปลือกเนาะ ก็ ถือว่าเป็นไอเดียนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ต่อไปครับ หลังจากแกะแล้วเราก็เอามาหมักนั่นแหละครับ ที่เคยได้ลองทำมาเนาะ จาก ไลฟ์สดครั้งแรกคือผมหมักในเขาเรียกอะไร หม้อนึ่งข้าวครับที่เป็นไม้ครับ ภาคเหนือ เรียกว่าอะไรหวด เอาไว้สำหรับ นึ่งข้าวเหนียวครับ อันนี้มันจะใส่ โดยปกติแล้วมันจะใส่ได้ประมาณ4 กิโลเมล็ดสดครับอันนี้ผมทำมาตั้งแต่ EP 1ละครับก็ ลองทำไปเรื่อยๆให้มันชินนะครับก็ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่หมักจริงๆคือเลยก็คือคุณแม่ของผมเนาะผมก็ คอยบอกคอยสอนแกว่ามันต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แกได้ทำหมดเลยนะครับ ผมก็ไปถ่ายรูปมา ครับ อันนี้หมักไปเกือบ20รอบครับ แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นนี้เป็นในตะกร้านะครับตะกร้าสาน อันนี้ก็เปลี่ยนล่าสุดนี่คือเป็นลังไม้ละ ปรับขึ้นมาเพราะว่าผลผลิตมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ พอผมปรับ เป็นตะกร้ากับลังไม้แล้วเนี่ย ผมจะเอาไอ้ไม้กลมๆที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันคือก้นของไอ้ถังตัวนี้เนาะ ซึ่งมันผ่านการหมักมาเยอะแล้วนะครับ ด้วยความคิดที่ว่า ยีสต์นะครับคือมันจะอยู่ ในอากาศในเกาะกับอะไรอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่ในไม้ด้วยเนาะ เพราะว่า ยิ่งถังหมักมันยิ่งหมักนานๆไปนะครับมันก็จะมียีสต์มีอะไร อยู่ในนั้นมากมายอยู่แล้วครับ ผมก็คิดว่าแนวคิดที่ว่าเอ๊ะเอามันมาเป็นยีสต์ starter น่าจะดีมั้งสำหรับ ในถังในลังที่เราไม่เคยหมักมาเลยนะครับ ก็เลยเอามาลองใส่ดู มันก็ ยังไม่แน่ชัดว่ามันจะ ดีขึ้นจริงไหมเพราะว่าไม่ได้วัดผลไม่ได้วัดอะไรสักอย่างเลย แต่สิ่งที่รับรู้ได้เลยคือว่า มันดีขึ้น กว่าตอนที่เคยทำครั้งแรก เคยทำครั้งแรกนี่คืออุณหภูมิไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าพอเอาไม้นี้ใส่ไปกับลังที่ยังไม่เคยทำ อุณหภูมิมันขึ้นได้ดีเนาะผมก็คิดว่ามันก็ อาจจะเป็นยีสต์ starter ได้มั้งก็เลย เอามาทำในถังที่3ต่อเป็นที่เป็นถังที่เป็นลังไม้ ก็ดี ในส่วนหนึ่ง ครับที่มัน กระบวนการของมัน ดูจะสมบูรณ์ขึ้นกว่าการทำครั้งแรกแล้วก็ไม่มีไอตัว ที่ผมเรียกว่า yeast starter นี่นะครับก็ ฝากเป็นข้อคิดหรือ แนวคิดว่าลองเอาไปทำดูสำหรับ คนที่อยากลองหมักเริ่มตั้งแต่เล็กๆเนี่ยครับ พอผ่านไปได้สักพัก เราก็จะต้องขยับขยายขึ้นไปเนาะ แต่ว่าไอ้ส่วนในการทำเล็กๆนั่นน่ะ เราเอาไม้ หรืออะไรสักอย่างที่มันพอจะเป็นที่อยู่ของยีสต์ ได้ ใส่ลงไปหมักด้วยเหมือนอันนี้คือมันก้นของถังนี้อยู่แล้วนะครับมันถอดได้อยู่แล้ว ผมก็เลยเอามาต่อนะครับ ก็คิดว่าถ้าใครอยากลองดูก็ ลองดูได้นะครับ เห็นผลยังไงก็ มาบอกให้กันด้วยนะครับ อันนี้ครับนี่เป็นประสบการณ์ของ การหมักที่ผ่านมานะครับ นี่ครับอันนี้อันล่าสุดนะครับ โฆษณา ผู้ที่โปรเซสให้หน่อยนะครับ ก็คุณแม่นะครับแกก็ พลิกแพลงนะครับด้วยตัวเองเนาะแล้วก็บอกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแกก็ โอเคเอาออกมาคนเลย <laughs> อยากให้มันโดนอากาศมากใช่ไหมออกมาคน เอากันอย่างนี้เลยนะครับ แบบถ้าเราไปเห็นคลิปในต่างประเทศเนาะเขาก็จะเรียงมาเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ แล้วก็เปิดแล้วก็ เอามันออกมาอีกถังหนึ่งลงมาอีกถังหนึ่งด้านล่างนะครับ แต่นี้เรามีถังเดียวครับเราจะทำยังไงดีวะให้ เมล็ดมันโดนอากาศเยอะๆอย่างเงี้ยครับนอกจากการคนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ตักขึ้นมา คนข้างนอกให้มันโดนอากาศเยอะๆอย่างนี้นะครับ แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ ครับ อันนี้เป็น หมักครั้งแรกนะครับในถังนี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการตากเนาะ ผมลองเอาอะไรนะ เอาสแลนคลุมข้างบนดูนะครับในช่วงฤดูฝนเนาะ <laughs> สรุปคือราขึ้นนะครับผมต้องได้ทิ้งไปเนาะ ก็เลยมาคิดว่าฤดูฝนเนี่ยจะไม่เอาสแลนคลุมละเนี่ยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไอ้พลาสติกที่เราเอามาคลุมนะครับมันกันแสงอยู่แล้วเนาะมันก็เลยว่าทำให้อุณหภูมิในโรงเรือนเราไม่ได้สูงมากแล้วก็เราก็เปิดโล่งอีกนะครับ บางทีเราก็ไม่จำอาจจะไม่ต้องเอาสแลนคลุมแล้วก็ได้ครับเพราะว่าอุณหภูมิเราก็ ไม่ได้เกินอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าช่วงฤดูฝนที่ผมตากไปแบบ10กว่าวันเลยกว่าจะแห้งนะครับ ในรูปที่4เนาะด้าน ขวาล่างสุดนะครับ ก็ยังเห็นอยู่เลยว่าเมล็ดมันยัง ไม่แห้งดีเลยนะครับ แล้วก็ ยังติดม่วงอยู่เลยนะครับ ก็อาจจะ ต้องไปดูที่กระบวนการหมักด้วยนะครับ ครับ เห็นได้ชัด บางอันก็โอเคน้ำตาลนะโอเคแล้วฟูบาอะไรเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆพัฒนากันต่อไปเนาะ ก็ ฝากด้วยเรื่องการตากเมล็ดนะครับ ก็ว่าให้ ลองดูสถานที่การตากเมล็ดนะครับ เรื่องความชื้นเรื่องอะไรด้วยเนาะ มันก็จะทำให้ เมล็ดเรา แห้งไวมากขึ้นนะครับ อีก นอกจากการหมักตากคั่วแล้วนะครับ ก็ยังอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ อยากฝากนะครับ เพราะว่าที่สวนผมนะครับปลูกไป เยอะมากเลยเนาะแต่ว่า ต้นที่มันได้ผลผลิตจริงๆอ่ะ มีน้อยเดียวนะครับ ผมก็เลยตอนนี้ที่สวนก็เลย ทำเสียบยอดนะครับผมทำเสียบยอด ต่อไปต้นที่ผมจะเอาไปปลูกแทนทดแทนต้นที่มันตายหรือว่าต้นที่มัน ไม่ดีนะครับผมก็จะเป็นต้นที่เสียบยอดหมดเลย ยอดนั้นก็เอาจากต้นในสวนที่มัน มีลักษณะที่ดีเนาะมีผลผลิตดี เมล็ดข้างในโอเคนะครับเปลือก ไม่หนา พอใช้ได้ อย่างบางต้นเจอแบบโอ้ผลใหญ่มากเลยเอาเปลือกหนาเมล็ดข้างในก็น้อยเล็กด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกต้นที่มัน มีลักษณะมีคุณลักษณะที่ดีเนาะครับ ที่เราคิดว่าดี เพราะว่าเรา ทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าต้นที่สวนคือสายพันธุ์อะไร <laughs> เพราะว่าเพาะเมล็ดอีกทีมันก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยไปแล้วเนาะผมก็ ตอบไม่ได้ครับแล้วก็ไม่อยากจะไป เคลมด้วย <laughs> ว่าเอออันนี้เป็นของอันนั้นนะอันนี้เป็นของอันนี้นะเนี่ย ก็ไม่ได้พิสูจน์เหมือนกันนะครับก็ เสียบยอดเป็นหลักนะครับต่อไปเนาะแล้วก็คิดว่าต่อไปประเทศไทยเราก็คงจะ มีต้นเสียบยอด ปลูกเป็นหลักด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าการเสียบยอดมันก็เหมือนกับมะม่วงที่เรา รู้จักกันนะครับถ้าเป็นเกษตรกรเนาะปลูกมะม่วงเพาะเมล็ดเนี่ยโอ้โหยับ เราก็ไม่รู้เนาะว่าต้นนั้นจะออกมายังไง นะครับมะม่วงตอนนี้เขาก็เสียบยอดขายกันหมดแล้ว ไม่รู้ว่ามีใคร ปลูกมะม่วงแบบเพาะแล้วก็ไม่เสียบยอดไปบ้างนะ เท่าที่รู้มาตั้งแต่เกิดมาก็ ยังไม่มีนะครับ โกโก้ก็ อนาคตก็อยากให้เป็นแบบนั้นเป็นต้นที่เสียบยอดเนาะแล้วก็ เกษตรกรเขาก็ไม่ต้องไปเสี่ยงแล้วว่า100ต้นจะออกมาดีกี่ต้นไงครับถ้าเป็นต้นเสียบยอดจาก ต้นพันธุ์ที่เป็นจากยอดจากต้นที่ดีอยู่แล้วเนาะ มันก็การันตีสายพันธุ์ได้ละหนึ่ง การันตีคุณภาพได้ละ ผลผลิตก็ได้ไวขึ้นด้วยจากที่ต้องรอ 3-4 ปีอาจจะลดเหลือปีหนึ่ง2 ปีตอนนั้นก็ให้ผลผลิตได้แล้ว แล้วก็ให้ผลผลิตเหมือนกับต้นแม่ด้วยเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ในอนาคต นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ไล่เสียบยอดที่ทดลองเสียบ ไปดูเสียบกับต้นเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไร ทาบกิ่งนี่หรอไม่ใช่สิ ก็ นั่นแหละครับ <laughs> อันนี้นะครับต้นนี้เนาะรูปแรกก็ เห็นเป็นลูกสีแดงนะฮะ ผมเอากิ่งลูกสีแดงมาเสียบ นะฮะ ต้นดั้งเดิมมันเป็นสีเขียว อันนี้ก็ทดลองดูจาก ต้นที่ ไม่สมบูรณ์ในสวน ต้นนี้ปลูกมา เข้าปีที่3แล้วแต่ว่า ต้นแค่หัวเข่าเอง ต้นไม่ดี มันเหมือนมันจะโตไม่ได้หรืออะไรสักอย่างเป็นยีนของมันหรือเปล่านะครับผมก็เลยเอ๊ะเอา ลองเอา ยอดจาก ต้นในรูปที่3นี่มาเสียบดูสิ มันก็ เสียบติดด้วย <laughs> เป็นการเสียบยอดแบบว่า ตัด ตรงโคนเลยนะครับแล้วก็ เอากิ่งจากต้นนี้มาเสียบเนี่ย มันก็ติดนะฮะ ก็อีกหน่อยก็คงไล่เปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนยอด ต้นที่สวนที่มัน ไม่ค่อยโอเคไปเปลี่ยนไปให้หมดนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปเริ่มปลูก ต้นเล็กใหม่ไงเนาะเราก็ต้องคอยดูว่า มันจะโตได้ดีไหมในกิ่งที่เราเสียบไปครับถ้ามันโตดีก็โอเคถ้ามัน ยังดูว่ามันไม่พัฒนา ก็คงต้องปลูกต้นเสียบยอดต้นใหม่ลงไปแทน ครับอันนี้ก็จะเป็นผลในที่สวนนะครับเนาะ รูปภาพคร่าวๆนะ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตที่ ได้ลองทำดูนะครับ <laughs> ร่วมกับไทม์ช็อกโกแลตเนาะ ก็ไปฝาก แก develop เรื่อง การคั่วการ บด นะครับ ออกมาก็ กินได้ครับมี6แท่งก็ กินกันเองหมดแล้ว ครับ หลักๆจริงๆก็จะเป็นสบู่มากกว่านะครับ สบู่จาก cocoa butter เนาะ จะเป็น cocoa butter อิสระที่เป็นส่วนผสมอยู่ในตรงนั้นก็คือ cocoa butter จะไม่กลายเป็นสบู่แต่ว่า cocoa butter จะเป็น เรื่องของการบำรุงผิว เป็นหลักเลยอะครับ ไม่ได้กลายเป็นตัวสารชำระล้างไปเนาะ เราก็จะได้คุณสมบัติ คุณประโยชน์ของ cocoa butter เต็มๆในสบู่หนึ่งก้อนนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันมะพร้าวอยู่ด้วยนะครับ น้ำมันมะพร้าวก็เป็นหลัก เป็น base หลักเลย แล้วก็เติม cocoa butter ลงไปช่วย ให้ประโยชน์หลายอย่างสบู่ก้อนนี้ หลักๆของสงวนตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ เนี่ยครับอยากจริงๆแล้วในการทำคลิปพวกนี้ก็คืออยากจะมาแนะแนวทางให้คนที่ เริ่ม อยากลองหมัก แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่จุดไหนนี้มากกว่าครับ ในการหมักโกโก้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าได้ดูจาก EP 1 ก็ จะเห็นว่า มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จาก การหมักเล็กๆแบบนี้ครับ แบบรูปที่เมาส์ชี้อยู่นี้นะครับ หมักได้แค่นี้เลยอันเนี้ย โลเดียว <laughs> มันเมล็ดสดโลเดียวนะครับ แห้งไปก็แบบ โอ้ได้นิดเดียว ใช่ ได้ไม่ถึง500กรัมด้วยซ้ำนะครับ ก็ตั้งแต่อันนี้เลยครับ ก็ขึ้นมาขยับขยายมาเป็นเต็มถัง ได้5โล มาเนี่ยอันนี้คือต้อง10โลละใส่ไม่ได้ละจนสุดท้ายต้อง มาลังนี้50โลแต่ว่าใส่ ไปสูงสุดได้24อยู่เลยเพราะว่าผลผลิตเรายังน้อยอยู่นะครับก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ที่สวนก็ปลูกไปเป็นปีที่4แล้วเนาะ ไม่ได้แต่งกิ่งอะไรไม่ได้ดูแลอะไรมากแล้วในช่วงปีหลังๆนะครับ2ปีแรกนี่คือประคบประหงมมากนะครับ โดนเชื้อราเกือบตายทั้งสวนก็มีแบบแล้งทั้งสวนอย่างนี้นะครับ รอดมาได้เลยครับดีใจ ดีใจมากๆครับ นะ ก็ ฝากถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปด้วยเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัส ที่เป็นช็อกโกแลตอย่างเดียวก็ได้ครับ ทำอย่างอื่นได้ไหม ทำชา ชาก็ทำได้นะ เมล็ดที่ เอ๊ะหมักไม่สมบูรณ์ หมักไม่โอเค เอาไปทำช็อกโกแลตไม่ได้ ทำผง แบบ natural process ก็อาจจะไม่ได้ เอ๊ะงั้นทำอะไรดีวะ เอาไปสกัด butter นะ ทำสบู่นี่ โฮมเมด วันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรสบู่ใช้ก็ใช้เนี่ยใช้ที่ตัวเองทำนะ ทำทีเดียว10ก้อนใช้ได้ทั้งปี เดือนละก้อนนะผมใช้สบู่เดือนละก้อน หรือว่าเปลือก ล่าสุดผมเห็นมีคนใช้เอาเปลือกไปสับๆแล้วก็ให้แพะกินแพะมันกินเปลือกโกโก้ด้วยนะนี่ ก็เป็นอาหารแพะได้แล้วเราได้อะไรต่อจากแพะนั้นเราก็ได้ ขี้แพะไงฮะ ใส่ต้นโกโก้ต่อครับโอ้ยิ่งเป็นขี้แพะเป็นเม็ดด้วยสบาย ไม่ต้องไปปั่นเหมือน ขี้วัว นี่แหละครับ ก็ฝากเป็นแนวคิด ให้คนที่ อยากเริ่ม ลองแปรรูปโกโก้ดูแล้วก็ อยากจะพัฒนาวงการโกโก้ต่อไปนะครับ ว่าเรื่องคุณภาพมันก็จริงๆคุณภาพมันก็เป็นหลักอะเนาะมันเริ่มตั้งแต่ ต้นแล้วแหละ ครับ ผมก็มองว่าเป้าหมาย ตอนนี้คือเป็นการเสียบยอดเป็นหลักนั่นแหละ เพราะว่าที่สวนก็ไม่ใช่ว่าจะ 100% ไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำที่ติดลูก เพราะว่ามีประสบการณ์ตรงนี้มาอยู่แล้วก็เลย อยากสนับสนุนให้ คนเสียบยอดกัน เยอะๆครับ ก็จะได้ผลตอบแทนที่ไวขึ้น ในการ ขายผลสด หรือในการ สร้าง เมล็ดแห้ง ที่มีคุณภาพ <laughs> ซึ่งผมก็ยังทำคุณภาพ ขนาดนั้นไม่ได้ครับ แต่ก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อาจจะประมาณนี้ครับ โอ้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยโอเคเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันเนาะ คนดูกี่คนเนี่ย1คน ครับผมเดี๋ยวก็ไปติดตามย้อนหลังได้ที่ใน YouTube เพราะผมก็จะ เอาคลิปลง YouTube เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวขอตัดต่อ ช่วงที่พูดตะกักช่วงแรกๆออกก่อน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีคำถามอะไรครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับเดี๋ยว ครั้งที่4นี่ก็อาจจะต้องเป็นนู่นนะฮะหน้าร้อนนู่นเลยเนาะ ทิ้งช่วงเลยยาวๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถึงฤดูกาลของการ หมักโกโก้กันแล้วครับโกโก้เริ่มติดลูกเยอะใน ช่วงนี้เนาะตั้งแต่ กลางฝน ต้นฝนมาอย่างเงี้ยเนาะในภาคเหนือเรา เพราะว่าภาคเหนือเรามันทิ้งฝนมันทิ้งช่วงเยอะเนาะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามการหมักโกโก้ครั้งที่ 3 นะครับ ชื่อว่า small batch small bean นะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ